ภาษีคำนี้อาจทำให้หลายคนรู้สึกหนักใจหรือเบื่อหน่ายทันที แต่วันนี้เราจะมามองภาษีในฐานะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวเลข หรือการหักหน้าที่จ่ายในทุกสิ้นเดือน เราจะมองมันในฐานะบรรณาการแห่งองค์อธิปัตย์ เป็นประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าว่า รัฐบาลทำงานอย่างไร รัฐเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และอำนาจของรัฐนั้นแท้จริงแล้วมาจากไหน ในวันนี้เราจะเจาะลึกไปที่รากฐานทางปรัชญาของระบบภาษีอากร ตั้งแต่แนวคิดที่ว่าด้วยอำนาจของรัฐ ไปจนถึงการสำรวจ ว่าภาษีที่ดีและยุติธรรมนั้นควรมีหน้าตาเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปดูว่าในยุคจักรวรรดิโบราณนั้น เขามีวิธีการจัดการกับการเงินของรัฐอย่างไรบ้าง รากฐานทางปรัชญาข้อแรกที่สำคัญที่สุด คือ พันธสัญญาประชาคม หรือ Social Contract แนวคิดนี้ระบุว่าการเก็บภาษีไม่ใช่แค่การหาเงินเข้ารัฐ แต่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน ภาษีคือราคาที่พลเมืองทุกคนจ่ายเพื่อแลกกับการคุ้มครอง โครงสร้างพื้นฐาน และบริการสาธารณะที่รัฐมอบให้ในรูปแบบแรกเริ่มนั้น สัญญาประชาคมนี้เป็นไปโดยปริยายและมีความไม่สมดุลอย่างยิ่ง รัฐหรือองค์อธิปัตย์ใช้อำนาจในการบังคับจัดเก็บเพื่อค้ำจุนการดำรงอยู่ และดำเนินโครงการของตน เช่น การทำสงคราม การบำรุงรักษาราชสำนัก หรือการสร้างอนุสรณ์สถานขนาดใหญ่ ความสามารถของรัฐบาลในการกำหนดและจัดเก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงถือเป็นตัวชี้วัดเบื้องต้นถึงสมรรถนะทางการบริหาร และการควบคุมอาณาเขตของรัฐนั้นๆ เลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูกันว่า มุมมองต่อภาษีนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เราจะวิเคราะห์วิวัฒนาการทางอุดมการณ์ที่สำคัญ ตั้งแต่การปล้นสู่ความเป็นธรรม ในยุคคลาสสิกและยุคกลาง มุมมองต่อภาษีนั้นรุนแรงมาก นักคิดหลายคนเปรียบเปรยว่า ภาษีคือการปล้น ซึ่งมองว่าภาษีเป็นนกลไกการขูดรีดที่นำทรัพย์สินจากคนจน ไปปลนเปลือยชนชั้นสูงและราชสำนัก มุมมองนี้มีรากฐานมาจากความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ ที่ภาษีส่วนใหญ่ถูกเรียกเก็บจากชาวนาและสามัญชน ในรูปแบบของผลผลิต แรงงานเกณฑ์ หรือแม้แต่การเกณฑ์ทหาร เพื่อค้ำจุนชนชั้นปกครองที่ไม่ได้ทำการผลิต มันเป็นการถ่ายโอนทรัพย์สินจากคนทำงานไปสู่คนที่ไม่ทำงานอย่างชัดเจน แต่กระบวนทัศน์ก็เปลี่ยนไปเมื่อเราเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ภาษีถูกมองเป็นเครื่องมือสำคัญในการบรรลุเป้าหมายทางสังคม ปรัชญาสมัยใหม่นี้ตั้งสมมุติฐานว่า รัฐมีพันธสัญญาที่จะนำรายได้จากภาษี ไปใช้สร้างระบบสวัสดิการสังคม ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และบริหารเศรษฐกิจให้เกิดประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ นี่คือการพลิกกลับจากแบบจำลองในยุคโบราณอย่างสิ้นเชิง และปรัชญาใหม่นี้เองที่ปรากฏเป็นรูปธรรม ผ่านนโยบายภาษีที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือลดความเหลื่อมล้ำ กลไกสำคัญที่นำมาใช้ได้แก่ ภาษีอัตราก้าวหน้า ซึ่งหมายถึงผู้ที่มีความสามารถในการจ่ายสูงกว่า ควรเสียภาษีในอัตราร้อยละที่สูงกว่า และภาษีความมั่งคั่ง และภาษีมรดก นโยบายที่มุ่งป้องกันการกระจุกตัวของความมั่งคั่งอย่างถาวร อย่างไรก็ตาม ประเด็นถกเถียงเรื่องภาษีคือการปล้น ก็ยังคงดำรงอยู่ในปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ โดยเฉพาะในหมู่นักคิดสายเสรีนิยม ที่ตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของการบังคับจัดเก็บ แม้ว่าจะมีวัตถุประสงค์ที่ดีงามก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและผู้อยู่ใต้ปกครอง จึงสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนผ่านปรัชญาภาษี ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือศักดินา การเก็บภาษีคือสิทธิในการขูดรีด เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้แก่องค์อธิปัตย์ แต่ในระบบประชาธิปไตย รัฐเป็นเครื่องมือที่แสดงเจตจำนงร่วมกันของประชาชน การเสียภาษีจึงกลายเป็นหน้าที่ของพลเมือง เพื่อรวบรวมทรัพยากรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การถกเถียงเรื่องความเป็นธรรมมาถึงจุดที่เป็นมาตรฐาน เมื่ออดัม สมิธ บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ ได้วางหลักการพื้นฐาน สี่ ประการของระบบภาษีที่ยุติธรรมไว้ ในหนังสืออมตะอย่าง The Wealth of Nations หลักการเหล่านี้ยังคงเป็นมาตรฐานในการประเมินระบบภาษีทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน หลักการแรกคือหลักความเสมอภาคหรือความเป็นธรรม ภาษีควรเป็นสัดส่วนกับความสามารถในการจ่ายของแต่ละบุคคล หมายความว่าผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการคุ้มครองของรัฐมากกว่า ควรมีส่วนร่วมในการเสียภาษีมากกว่า หลักการนี้ถือเป็นต้นทางทางความคิดของระบบภาษีอัตราก้าวหน้าเลยครับ หลักการที่ สอง คือหลักความแน่นอน ภาระภาษีทั้งในด้านจำนวน วิธีการ และเวลาที่ต้องชำระ จะต้องมีความชัดเจนและไม่กำกวม เพื่อป้องกันการทุจริต และช่วยให้ผู้เสียภาษีสามารถวางแผนการเงินของตนเองได้ หลักที่ สาม คือหลักความสะดวก ควรกำหนดเวลาและวิธีการชำระภาษีให้สะดวกต่อผู้เสียภาษีมากที่สุด เช่น การเก็บภาษีที่ดินทางการเกษตรหลังฤดูเก็บเกี่ยว และหลักที่ สี่ หลักการประหยัด ต้นทุนในการจัดเก็บภาษีควรอยู่ในระดับต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับรายได้ที่จัดเก็บได้ ภาษีจะถือว่าไม่ประหยัด หากต้องใช้ระบบราชการที่ใหญ่โตและมีค่าใช้จ่ายสูง หรือหากภาษีนั้นไปบั่นทอนกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากเกินไป นอกจากหลักการดังเดิมของอดัม สมิธแล้ว ยังมีการพัฒนาหลักการสมัยใหม่ เพื่อตอบสนองต่อความซับซ้อนของเศรษฐกิจร่วมสมัยอีกด้วย เช่น หลักประสิทธิผลที่ระบบภาษีโดยรวมต้องสร้างรายได้ให้เพียงพอต่อความต้องการของรัฐ และหลักความยืดหยุ่นที่ระบบควรปรับหรือลดรายได้ได้ตามสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่เราวางกรอบทางปรัชญาแล้ว เรามาดูกันว่าหลักการจัดเก็บภาษีที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์มีหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือช่วงเวลาแห่งรุ่งอรุณแห่งการจัดเก็บภาษีในจักรวรรดิโบราณ ระบบภาษีที่เป็นแบบแผนที่เก่าแก่ที่สุดที่เราทราบ เกิดขึ้นในเมโสโปเตเมียเมื่อประมาณ หกพัน ปีก่อนคริสตกาล ในนครรัฐอย่างลากาช หลักฐานบ่งชี้ว่าการชำระภาษีในยุคแรกเป็นรูปแบบของสิ่งของหรือ in kind โดยใช้แผ่นดินเหนียวเป็นสัญลักษณ์แทนเงินตรา ซึ่งยังไม่แพร่หลาย ต่อมาในอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลได้ปรากฏระบบที่เป็นทางการมากขึ้น ฟาโรห์ถูกนับว่าเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมด และการเสียภาษีจึงมีลักษณะเป็นการจ่ายค่าเช่าให้แก่พระองค์ รูปแบบภาษีของอียิปต์ส่วนใหญ่ก็เป็นการจ่ายเป็นสิ่งของ เช่น ส่วนแบ่งผลผลิตทางการเกษตรและปศุสัตว์ แต่สิ่งที่สำคัญและโดดเด่นมากคือ แรงงานเกณฑ์หรือ corvée labor คือการใช้แรงงานของพลเมืองในโครงสร้างสาธารณะขนาดใหญ่ เช่น การสร้างพีระมิด หรือระบบชลประทานขนาดใหญ่ วัตถุประสงค์หลักของภาษีในยุคนั้น คือเพื่อสนับสนุนสถาบันนักบวช ราชสำนัก กองทัพ และเป็นทุนในการก่อสร้างขนาดใหญ่ แต่จักรวรรดิโรมันได้พัฒนาระบบภาษีให้ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นมาก พวกเขาใช้ระบบผสมผสานระหว่างภาษีทางตรงและทางอ้อม เพื่อบริหารอาณาจักรที่กว้างใหญ่ ซึ่งกลายเป็นวิศวกรรมเครื่องจักรการคลังที่ยิ่งใหญ่ แหล่งรายได้สำคัญของโรมันคือ ภาษีศุลกากรหรือพอตัวเรีย ซึ่งเป็นอากรที่เรียกเก็บจากสินค้าเข้าและส่งออก
ที่น่าสนใจคือ โรมันเป็นผู้บุกเบิกการใช้ภาษีการค้าหรือ Sales Tax ที่มีการบันทึกไว้เป็นครั้งแรก ถูกนำมาใช้โดยจูเลียสซีซาร์ราว หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล จักรพรรดิออกัสตุสในเวลาต่อมาได้ทำให้ระบบนี้เป็นระเบียบมากขึ้น โดยเล็งเห็นถึงศักยภาพในการเก็บภาษีจากปริมาณการค้ามหาศาลที่หลั่งไหลผ่านจักรวรรดิ ส่วนภาษีทางตรงของโรมันคือภาษีทรัพย์สิน และภาษีรายหัวที่เรียกเก็บจากมณฑลต่างๆ ซึ่งมักจะถูกจัดเก็บโดยกลุ่มที่เรียกว่า Publicani หรือผู้รับเหมาเก็บภาษีเอกชน ซึ่งเป็นระบบที่ขึ้นชื่อด้านการทุจริต และการขูดรีดอย่างมาก ระบบของโรมันแสดงให้เห็นถึงก้าวย่างที่สำคัญทางวิวัฒนาการ คือการใช้ภาษีไม่เพียงเพื่อการขูดรีด แต่เพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และเพื่อเป็นทุนในการจัดตั้งกองทัพอาชีพ และโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะ เช่น ถนน และท่อส่งน้ำ และมาที่นวัตกรรมที่น่าทึ่งของจีนโบราณ จักรวรรดิจีนเป็นผู้บุกเบิกการจัดเก็บภาษีทางตรงจากบุคคลเป็นครั้งแรก ๆ ของโลก ในสมัยราชวงศ์ซิน ราวปีคศสิบจักรพรรดิหวังหมั่งได้ริเริ่มภาษีเงินได้ โดยเรียกเก็บในอัตราคงที่ สิบเปอร์เซ็นต์จากกำไรของผู้ประกอบวิชาชีพและแรงงานฝีมือ นี่คือหนึ่งในความพยายามแรกสุดที่ถูกบันทึกไว้ในการเก็บภาษีจากรายได้ แทนที่จะเป็นแค่ทรัพย์สินที่จับต้องได้หรือสินค้า ความสามารถของรัฐจีนในการทำเช่นนี้ได้นั้น ตั้งอยู่บนฐานของระบบราชการที่ก้าวหน้าอย่างยิ่ง ในการบันทึกข้อมูลและการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้จีนแตกต่างจากจักรวรรดิโบราณอื่น ๆ ความซับซ้อนของระบบภาษีของรัฐ เป็นตัวบ่งชี้โดยตรง ถึงขีดความสามารถในการบริหารและระบบราชการนั่นเอง รัฐในยุคแรกเริ่มอย่างอียิปต์ใช้รูปแบบภาษีที่ง่ายที่สุด คือผลผลิตและแรงงานเกณฑ์ รัฐที่มีการค้ากว้างขวางอย่างโรม ได้พัฒนาภาษีศุลกากร ซึ่งต้องการการควบคุมพรมแดนและตลาด ขณะที่รัฐที่มีระบบบริหารก้าวหน้าที่สุดอย่างจีน สามารถนำภาษีเงินได้มาใช้ได้ ซึ่งเป็นภาษีที่ประเมินได้ยากที่สุด เพราะต้องติดตามกำไรของแต่ละบุคคล ไม่ใช่แค่สินค้าทางกายภาพ ดังนั้น วิวัฒนาการจากภาษีสิ่งของ สู่ภาษีศุลกากร และภาษีเงินได้ จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์การคลัง แต่มันคือประวัติศาสตร์ของพัฒนาการแห่งรัฐ การรู้หนังสือ และระบบราชการโดยแท้จริง ในส่วนถัดไปเราจะข้ามจากยุคโบราณมาสู่จุดกำเนิดของรัฐการคลังสมัยใหม่ ซึ่งถูกหล่อหลอมขึ้นจากไฟสงครามในยุคอุตสาหกรรม และเราจะดูว่าความต้องการทางเงินอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จากสงครามเบ็ดเสร็จ ได้บีบบังคับให้ระบบภาษีต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงได้อย่างไร ซึ่งรวมถึงการกำเนิดของภาษีเงินได้แบบถาวร ในอังกฤษและสหรัฐอเมริกา เมื่อเราพูดถึงปรัชญาและหลักการของภาษีไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลักความยุติธรรมตามแบบอดัมสมิธหรือแนวคิดเรื่องพันธสัญญาประชาคม เรามาดูกันบ้างครับว่าในทางปฏิบัติแล้ว ระบบการจัดเก็บภาษีที่เป็นแบบแผนจริง ๆ นั้น มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ และมีวิวัฒนาการอย่างไรบ้าง รากฐานที่เราเห็นทุกวันนี้มันเริ่มขึ้นในจักรวรรดิโบราณครับ ในส่วนที่ สอง นี้เราจะย้อนรอยไปสู่รุ่งอรุณแห่งการจัดเก็บภาษีในยุคเมโสโปเตเมีย อียิปต์และโรมัน ซึ่งการมีอยู่ของภาษีนี้แหละ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐขนาดใหญ่เหล่านี้สามารถดำรงอยู่ได้ มันคือการระดมทุนเพื่อสร้างกองทัพ สร้างโครงสร้างพื้นฐาน และหล่อเลี้ยงระบบราชการที่ซับซ้อน หลักฐานการจัดเก็บภาษีที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เราทราบ เกิดขึ้นในเมโสโปเตเมีย ประมาณ หกพัน ปีก่อนคริสตกาลครับ ในนครรัฐอย่างลากาช สิ่งที่น่าสนใจคือ ในยุคนั้นเงินตรายังไม่แพร่หลาย การชำระภาษีจึงเป็นไปในรูปแบบของสินค้า หรือที่เรียกว่า in-kind payment ชาวนาต้องนำส่วนแบ่งผลผลิตของตัวเองมาจ่าย โดยใช้แผ่นดินเหนียวเป็นสัญลักษณ์แทนการจ่ายเงิน เหมือนเป็นใบเสร็จรับเงินในยุคโบราณ พอข้ามมาที่อียิปต์โบราณ ระบบมันก็เป็นทางการมากขึ้นครับสำหรับชาวอียิปต์โบราณ ฟาโรห์ถูกนับว่าเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดในอาณาจักร ดังนั้นการเสียภาษีจึงมีลักษณะคล้ายกับการจ่ายค่าเช่าให้กับองค์ฟาโรห์ รูปแบบภาษีหลักๆ ก็ยังคงเป็นสิ่งของอยู่ดีครับ เช่น การแบ่งผลผลิตทางการเกษตรและปศุสัตว์ และที่สำคัญคือแรงงานเกณฑ์ หรือที่เรียกว่า corvée labor
แรงงานเกณฑ์เหล่านี้ถูกนำไปใช้ในโครงสร้างสาธารณะขนาดใหญ่ เช่น การสร้างพีระมิด การพัฒนาระบบชลประทาน ซึ่งการมีระบบภาษีที่มั่นคงนี้เอง ที่ทำให้อียิปต์สามารถสนับสนุนสถาบันนักบวช ราชสำนัก และกองทัพขนาดใหญ่ได้ ระบบนี้ค่อนข้างเรียบง่าย พวกเขาจะประเมินทรัพย์สินโดยรวม เช่น ที่ดิน ปศุสัตว์ หรือแม้แต่ทาส แล้วจัดเก็บในอัตราคงที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์แต่จักรวรรดิที่ยกระดับการจัดการภาษีไปสู่ความเป็นวิศวกรรมการคลังที่แท้จริง นั่นก็คือจักรวรรดิโรมันครับ เมื่อโรมันขยายอาณาจักรออกไปกว้างใหญ่ไพศาล พวกเขาจำเป็นต้องมีระบบภาษีที่ซับซ้อนและหลายชั้น เพื่อบริหารดินแดนทั้งหมดที่อยู่ภายใต้การปกครอง โรมันใช้ระบบที่ผสมประสานระหว่างภาษีทางตรงและทางอ้อม ภาษีที่สำคัญของโรมันคือภาษีศุลกากร ซึ่งเป็นอากรที่เรียกเก็บจากสินค้าที่นำเข้าและส่งออก นี่เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญมาก เพราะจักรวรรดิโรมันมีการค้าขายมหาศาล จูเลียสซีซาร์คือผู้ที่นำภาษีการค้าหรือภาษีขายมาใช้เป็นครั้งแรก ๆ เมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล และต่อมาจักรพรรดิออกัสตุสก็ทำให้มันเป็นระบบมากขึ้น เพราะเขามองเห็นศักยภาพในการเก็บภาษีจากปริมาณการค้าที่ไหลเวียนในจักรวรรดิ นอกจากภาษีการค้าแล้ว ภาษีทางตรงที่โรมันใช้คือทริบูตัมหรือภาษีทรัพย์สินและภาษีรายหัว ซึ่งเรียกเก็บจากที่ดินและบุคคลในมณฑลต่างๆ ตรงนี้เองที่นำมาสู่ปัญหาใหญ่ทางประวัติศาสตร์การคลังครับ เพราะการเก็บภาษีทางตรงในมณฑลเหล่านี้มักจะถูกจัดเก็บโดยกลุ่มที่เรียกว่า Publicani Publicani คือผู้รับเหมาเก็บภาษีเอกชนครับ รัฐจะขายสิทธิ์ในการจัดเก็บภาษีในพื้นที่หนึ่งหนึ่งให้กับเอกชน โดยเอกชนจะจ่ายเงินก้อนให้รัฐไปก่อน แล้วไปเก็บภาษีจากประชาชนให้ได้มากกว่าเงินที่จ่ายไป เพื่อเอากำไรส่วนต่างเข้ากระเป๋าตัวเอง ระบบนี้ขึ้นชื่อเรื่องการทุจริตและการขูดรีดอย่างรุนแรง เพราะรัฐบาลโรมันไม่สามารถควบคุมการจัดเก็บภาษีในทุกพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นระบบของโรมันจึงแสดงให้เห็นก้าวย่างที่สำคัญ นั่นคือการใช้ภาษีเพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อตั้งกองทัพอาชีพ และเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะ เช่น ถนนและท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการสร้างความเป็นธรรม และความทุจริตที่เกิดขึ้นได้ง่ายมาก เมื่อรัฐต้องพึ่งเอกชนในการจัดเก็บ จากโรมันเราจะมองไปยังจักรวรรดิจีนครับ ซึ่งถือเป็นผู้บุกเบิกด้านภาษีทางตรงอีกรายที่น่าสนใจมาก จักรวรรดิจีนเป็นหนึ่งในรัฐแรกของโลกที่ริเริ่มจัดเก็บภาษีเงินได้ครับ ในสมัยราชวงศ์ซิน ราวคศ
สิบ จักรพรรดิหวังหมั่ง ได้ริเริ่มจัดเก็บภาษีเงินได้ในอัตราคงที่ สิบเปอร์เซ็นต์จากกำไรของผู้ประกอบวิชาชีพ และแรงงานฝีมือ นี่เป็นความพยายามแรกสุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ครับ ที่รัฐพยายามเก็บภาษีจากรายได้ หรือกำไรของบุคคล แทนที่จะเป็นเพียงแค่ทรัพย์สินที่จับต้องได้ หรือสินค้า ความสามารถที่รัฐจีนจะนำระบบนี้มาใช้ได้นั้น ต้องพึ่งพาระบบราชการที่ก้าวหน้าอย่างมาก ในการบันทึกข้อมูลและการบริหารจัดการครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้จีนแตกต่างจากจักรวรรดิโบราณอื่น ๆ เราจะเห็นภาพวิวัฒนาการที่ชัดเจนครับ รัฐในยุคแรกเริ่ม อย่างอียิปต์ใช้ภาษีง่ายที่สุดคือผลผลิตและแรงงานเกณฑ์ ซึ่งต้องการการบันทึกเพียงเล็กน้อย รัฐที่มีการค้ากว้างขวางอย่างโรม พัฒนาไปใช้ภาษีศุลกากร ซึ่งต้องการการควบคุมพรมแดนและตลาดที่เข้มงวดขึ้น แต่รัฐที่มีระบบบริหารที่ก้าวหน้าที่สุดอย่างจีน กลับสามารถนำภาษีเงินได้มาใช้ได้ ซึ่งเป็นภาษีที่ประเมินได้ยากที่สุดในโลกยุคนั้น เพราะมันต้องติดตามกำไรของแต่ละบุคคล ไม่ใช่แค่สินค้าทางกายภาพ ดังนั้น การเปลี่ยนผ่านจากภาษีสิ่งของ สู่ภาษีศุลกากร และภาษีเงินได้ จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์การคลังครับ แต่มันคือประวัติศาสตร์ของการพัฒนารัฐ การรู้หนังสือ และระบบราชการโดยตรง มาถึงตรงนี้เราก็เห็นภาพรวมของรากฐานการคลังในยุคโบราณแล้วนะครับ ซึ่งระบบเหล่านี้แม้จะซับซ้อนในรายละเอียด แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูง และพึ่งพาการขูดรีดอยู่ไม่น้อย แต่โลกของการคลังต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ยุคสงครามสมัยใหม่ ซึ่งนำมาสู่จุดกำเนิดของรัฐการคลังสมัยใหม่ครับ สาม เรากำลังจะเข้าสู่จะนำเสนอว่ารัฐการคลังสมัยใหม่ ซึ่งมีลักษณะเด่นคือระบบราชการแบบรวมศูนย์ และการพึ่งพาภาษีทางตรงที่จัดเก็บทั่วประเทศนั้น ถูกหล่อหลอมขึ้นจากไฟสงครามในยุคอุตสาหกรรม ความต้องการทางการเงินอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จากสงครามเบ็ดเสร็จ ได้บีบบังคับให้ระบบภาษีต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงได้อย่างไร สงครามขนาดใหญ่ในยุคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นสงครามนโปเลียนในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า หรือสงครามกลางเมืองอเมริกัน มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าสงครามในยุคก่อนอย่างมหาศาล ลองนึกภาพการระดมกองทัพเรือขนาดใหญ่ การผลิตปืนใหญ่ การสนับสนุนกำลังพลจำนวนมาก และเป็นระยะเวลานาน รัฐไม่สามารถพึ่งพารายได้จากการขายที่ดิน หรือภาษีการค้าอย่างเดียวได้อีกต่อไป ในอังกฤษเพื่อหาทุนสำหรับการทำสงครามกับฝรั่งเศสของนโปเลียน วิลเลียมพิตต์ผู้เยาว์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้นำภาษีเงินได้มาใช้เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ในช่วงแรก ภาษีเงินได้นี้ถูกมองว่าเป็นมาตรการชั่วคราวครับ เป็นภาษีที่จัดเก็บเพื่อการสงครามเท่านั้น และจะถูกยกเลิกทันทีที่สันติภาพกลับคืนมาแต่มันพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับรัฐได้มหาศาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้รัฐบาลอังกฤษสามารถจัดหาทุนให้กองทัพได้อย่างต่อเนื่อง จนได้รับชัยชนะในที่สุด แม้ว่าภาษีเงินได้จะถูกยกเลิกไปหลังสงครามสิ้นสุดลง แต่มันก็ได้กลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันแแปดร้อยสี่สิบสอง และถูกจัดเก็บอย่างถาวรในอังกฤษในที่สุด เพราะรัฐบาลเห็นแล้วว่านี่คือแหล่งรายได้สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับการบริหารประเทศที่ซับซ้อนขึ้น เช่นเดียวกันกับในสหรัฐอเมริกาครับ ในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกัน รัฐบาลสหภาพต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายในการทำสงครามที่พุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง พวกเขาก็ได้นำระบบภาษีเงินได้มาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศ เพื่อระดมเงินทุนสำหรับการทำสงครามกับฝ่ายใต้ ความจริงที่ว่ารัฐบาลในยุคแรก ๆ ของโลกตะวันตก พยายามใช้ภาษีเงินได้เป็นมาตรการชั่วคราว แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเองก็ยังมองว่าการที่รัฐเข้าไปแทรกแซงรายได้ส่วนบุคคลโดยตรงนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ปกติ แต่วิกฤตสงครามได้บังคับให้พวกเขาต้องทำลายขีดจำกัดทางความคิดนี้ไป และเมื่อพวกเขาได้ลองใช้มันแล้ว พวกเขาก็พบว่านี่คือเครื่องมือทรงพลังที่สุดในการสร้างรัฐที่เข้มแข็ง ดังนั้นเราจึงเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ระหว่างรัฐในยุคก่อนอุตสาหกรรม กับรัฐการคลังสมัยใหม่ ในยุคโบราณ ภาษีถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนชนชั้นปกครอง หรือเพื่อเป็นทุนในการทำสงครามระยะสั้นเท่านั้น แต่ในยุคสมัยใหม่ ภาษีเงินได้ โดยเฉพาะภาษีทางตรงที่เก็บจากประชาชนทั่วประเทศ กลายเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนระบบราชการขนาดใหญ่ การสร้างสวัสดิการ และการบริหารเศรษฐกิจให้มีเสถียรภาพ ความสำเร็จในการเก็บภาษีเงินได้นี้ ไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนประเภทของภาษีเท่านั้นนะครับ แต่มันบ่งชี้ถึงการเกิดขึ้นของรัฐที่มีศูนย์กลางที่แท้จริง รัฐบาลกลางเริ่มมีอำนาจในการแทรกซึม และควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจของพลเมือง ในระดับปัจเจกบุคคลได้ทั่วทั้งอาณาเขต ซึ่งนี่คือสิ่งที่ Publicani หรือระบบเจ้าภาษีนายอากรแบบเก่า ไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน การเปลี่ยนผ่านนี้จึงการปฏิวัติการบริหารจัดการครั้งใหญ่ของโลก ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมให้รัฐสำหรับความท้าทายทางเศรษฐกิจและสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งการจัดเก็บภาษีจะถูกนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่กว้างขวางและลึกซึ้งยิ่งกว่าการทำสงคราม ซึ่งนั่นก็นำเราเข้าสู่การอภิปรายเกี่ยวกับบทบาทของภาษี ในฐานะเครื่องมือทางสังคมและเศรษฐกิจในส่วนสุดท้ายของเราครับ เรามาต่อกันที่จุดกำเนิดของรัฐการคลังสมัยใหม่นะครับ สงครามขนาดใหญ่ในยุคอุตสาหกรรม เช่น สงครามนโปเลียนและสงครามกลางเมืองอเมริกัน มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าสงครามในยุคก่อนอย่างมหาศาล ค่าใช้จ่ายทางการเงินอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้เองครับ ที่บีบบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงในรูปแบบรายได้ของรัฐ มันนำไปสู่การพัฒนาระบบราชการแบบรวมศูนย์ และการพึ่งพาภาษีทางตรงที่จัดเก็บทั่วประเทศ อังกฤษนำภาษีเงินได้มาใช้เป็นครั้งแรกในช่วงสงครามนโปเลียนเพื่อระดมทุน และแม้จะถูกยกเลิกไปบ้างเมื่อสงครามยุติ แต่สุดท้ายมันก็ถูกนำกลับมาใช้อย่างถาวรเพื่อค้ำจูนการใช้จ่ายของจักรวรรดิ ในทำนองเดียวกัน สหรัฐอเมริกาก็ริเริ่มภาษีเงินได้ระหว่างสงครามกลางเมืองในปี หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเป็นทุนในการทำสงคราม ภาษีเงินได้เหล่านี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของรัฐการคลังสมัยใหม่ครับ เพราะมันสามารถสร้างรายได้จำนวนมหาศาล และมีความยืดหยุ่นสูงกว่าภาษีจากการค้า หรือภาษีทรัพย์สินแบบเดิมๆ ความสามารถในการทำสงครามของรัฐสมัยใหม่ จึงผูกพันโดยตรงกับความสามารถในการเก็บภาษีเงินได้ที่มีประสิทธิภาพ เมื่อรัฐบาลสามารถเข้าถึงแหล่งรายได้ที่มั่นคงและสม่ำเสมอเช่นนี้แล้วนั้น ภารกิจของระบบภาษีก็เริ่มขยายขอบเขตออกไปอย่างกว้างขวาง จากเดิมที่เน้นแค่การบำรุงรักษากองทัพ ราชสำนัก และโครงสร้างพื้นฐานขั้นพื้นฐาน ระบบภาษีก็ถูกแปลงมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการบรรลุเป้าหมายทางสังคม นี่คือการเปลี่ยนกระบวนพาราไดม์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภาษีอากรครับ จากการมองว่าภาษีคือการปล้น หรือเป็นเพียงส่วยเพื่อค้ำจูนชนชั้นปกครอง
มาสู่มุมมองที่ว่า ภาษีคือกลไกหลักในการสร้างระบบสวัสดิการสังคม และเป็นเครื่องมือในการบริหารเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ปรัชญาใหม่นี้ตั้งอยู่บนหลักการที่ว่า รัฐมีพันธสัญญา ที่จะนำรายได้จากภาษีไปใช้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันในสังคม กลไกสำคัญที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ ภาษีอัตราก้าวหน้า หรือ progressive taxation หลักการนี้กำหนดให้ผู้ที่มีความสามารถในการจ่ายสูงกว่า ควรต้องเสียภาษีในอัตราร้อยละที่สูงกว่า ซึ่งถือเป็นต้นทานทางความคิดของความพยายามในการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ผ่านระบบภาษี รวมถึงนโยบายภาษีความมั่งคั่ง และภาษีมรดก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการกระจุกตัวของทรัพย์สินอย่างถาวร และส่งเสริมให้เกิดความเท่าเทียมกันของโอกาสในระหว่างรุ่นคนนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ การถกเถียงเรื่องความชอบธรรมในการจัดเก็บภาษีก็ยังคงดำรงอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มนักคิดสายเสรีนิยมที่สนับสนุนรัฐน้อยที่สุด พวกเขายังคงตั้งคำถามถึงอำนาจของรัฐในการบังคับจัดเก็บ แม้ว่าจะมีวัตถุประสงค์ที่ดีงามแค่ไหนก็ตาม ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและผู้ใต้ปกครอง จึงสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนผ่านปรัชญาภาษีที่รัฐนั้นๆ เลือกใช้ ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือศักดินา องค์อธิปัตย์หรือผู้ปกครอง เป็นเจ้าของทั้งรัฐและประชากร การเก็บภาษีจึงเป็นเสมือนสิทธิในการขูดรีด เพื่อสร้างความมั่งคั่งส่วนตัว แต่ในทางกลับกันครับ ในระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่ รัฐเป็นเพียงเครื่องมือที่แสดงเจตจำนงร่วมกันของประชาชน การเสียภาษีจึงถูกยกระดับให้เป็นหน้าที่ของพลเมือง เพื่อรวบรวมทรัพยากรสำหรับประโยชน์ส่วนรวม ดังนั้นครับ การเปลี่ยนผ่านจากแนวคิดการปล้น สู่ความเป็นธรรม จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่มันคือการปฏิวัติทางการเมืองครั้งสำคัญ ในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน เพื่อให้ระบบภาษีเป็นไปตามพันธสัญญาประชาคมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยุติธรรม จึงต้องมีหลักการที่เป็นมาตรฐานในการประเมินระบบภาษีครับ หลักการเหล่านี้มีรากฐานมาจากอดัม สมิธ ผู้ซึ่งได้วางรากฐาน สี่ ประการไว้ในหนังสือ The Wealth of Nations เมื่อหลายร้อยปีก่อน หลักการแรกคือ หลักความเสมอภาค หรือความเป็นธรรม หมายความว่า ภาษีควรเป็นสัดส่วนกับความสามารถในการจ่ายของแต่ละบุคคล ใครที่ได้รับประโยชน์จากการคุ้มครองของรัฐมากกว่า หรือมีรายได้มากกว่า ก็ควรมีส่วนร่วมในการเสียภาษีมากกว่าด้วย หลักการที่ สอง คือ หลักความแน่นอน ภาระภาษีทั้งในด้านจำนวน วิธีการ และเวลาที่ต้องชำระ จะต้องมีความชัดเจนและไม่คลุมเครือ เพื่อป้องกันการทุจริตและการใช้อำนาจตามอำเภอใจ และช่วยให้ผู้เสียภาษีสามารถวางแผนการเงินได้ หลักการที่ สาม คือ หลักความสะดวก ควรมีการกำหนดเวลาและวิธีการชำระภาษี ให้สะดวกต่อผู้เสียภาษีมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น การเก็บภาษีที่ดินทางการเกษตรหลังฤดูเก็บเกี่ยว เพื่อให้เกษตรกรมีผลผลิตพร้อมที่จะจ่ายภาษี และหลักการที่ สี่ คือ หลักการประหยัด ต้นทุนในการจัดเก็บภาษีควรอยู่ในระดับต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับรายได้ที่จัดเก็บได้ ระบบภาษีจะถือว่าไม่ประหยัด หากต้องใช้ระบบราชการที่ใหญ่โตและมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไป นอกจากหลักการตั้งเดิมของสมิธแล้ว ระบบภาษีในศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ยังได้พัฒนาหลักการสมัยใหม่เพิ่มเติมขึ้น เพื่อตอบสนองต่อเศรษฐกิจที่ซับซ้อน เช่น หลักประสิทธิผล คือระบบโดยรวมต้องสร้างรายได้ให้เพียงพอต่อความต้องการของรัฐ และหลักความยืดหยุ่น คือระบบภาษีควรมีความยืดหยุ่น สามารถเพิ่มหรือลดรายได้เพื่อตอบสนองต่อสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปได้ รวมถึงหลักความหลากหลาย โดยควรมีการกระจายฐานภาษีไปยังหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นจากรายได้ การบริโภค หรือทรัพย์สิน เพื่อสร้างเสถียรภาพและความเป็นธรรมให้กับระบบการคลังโดยรวมครับ ตลอดทั้ง สาม ส่วนที่เราได้สำรวจกันมานะครับ เราได้เห็นวิวัฒนาการอันยาวนานและน่าทึ่งของบรรณาการแห่งองค์อธิปัตย์ มันเริ่มต้นจากการเป็นส่วยแก่เทพเจ้า และฟาโรห์ในยุคเมโสโปเตเมียและอียิปต์ โดยเน้นการเก็บในรูปแบบของผลผลิต แรงงานเกณฑ์ ซึ่งสะท้อนถึงรูปแบบรัฐที่เรียบง่าย และอำนาจรวมศูนย์แบบดั้งเดิม จากนั้นก็ก้าวไปสู่เครื่องจักรการคลังอันซับซ้อนของจักรวรรดิโรมัน ที่ใช้ภาษีศุลกากร และภาษีรายหัว เพื่อค้ำจุนกองทัพอาชีพ และโครงสร้างพื้นฐานอันยิ่งใหญ่ในอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาล เราเห็นนวัตกรรมของจีนที่สามารถริเริ่มภาษีเงินได้ก่อนใครเพื่อน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของระบบราชการ และขีดความสามารถในการบริหารจัดการที่แตกต่างจากจักรวรรดิโบราณอื่น ๆ และในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่ภาษีกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของรัฐสมัยใหม่ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจอธิปไตยของรัฐ และเป็นเครื่องมือทางสังคมที่ซับซ้อนที่สุดในการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างสวัสดิการ การเดินทางของระบบภาษีจึงไม่ใช่การรวบรวมเงินนะครับ แต่มันคือประวัติศาสตร์ของการพัฒนารัฐ พัฒนาการของระบบราชการที่เข้มแข็ง ความสามารถในการคุ้มครองอาณาเขต และการสร้างพันธสัญญาที่ยุติธรรม ระหว่างผู้ปกครองและพลเมืองในที่สุด ระบบภาษีที่ซับซ้อนยิ่งสะท้อนถึงขีดความสามารถในการบริหารจัดการที่สูงขึ้นของรัฐนั้นๆ อย่างแท้จริงครับ และนี่คือทั้งหมดของการเดินทางทางกลางของเราในวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์